ดังนั้นพรุ่งนี้ไม่ต้องห่วงครับมีคนเดินทางไปให้กำลังใจ คือเอาไปว่าไม่มีกฎหมายใดบอกว่า มีคนมาพยายามให้รู้ว่าจะมาเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ห้ามฝ่ายตรงข้ามที่พยายามสื่อให้รู้ว่า มันจะเกิดอะไรวันที่3แล้วต้องมีกฎหมายห้ามว่าไม่ให้มาต้อนรับไม่ให้มาหาไม่ให้มาอยู่ไม่ให้มาอยู่บริเวณนี้ถ้าใครมาจะผิดกฎหมายไม่มีฮะ สิทธิเสรีภาพ คนที่ใช้สิทธิเสรีภาพที่ดีมันก็คือคนที่มีปัญญาด้วย คุณใช้สิทธิมันมีไหมครับสิทธิในการมาไลฟ์สดด่าโคตรเง่าสักราชคนอื่นมันเป็นสิทธิเสรีภาพหรือไม่ คุณมีเสรีภาพในการใช้สิทธิถ้าผมจำไม่ผิดสิทธิของพลเมืองไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ13ข้อ มีเสรีภาพอยู่ประมาณ 9-10 ข้อคุณมีเสรีภาพในการใช้สิทธิ์ แต่การใช้เสรีภาพในการใช้สิทธินั้นไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ดังนั้นการใช้สิทธิเสรีภาพของเราก็อยู่ในกรอบที่ต้องมีเมตตาธรรม อันไหนมากไปอันไหนน้อยไป มีกำแพงอยู่พอดีตา มีคนตัวใหญ่มีคนตัวปานกลางมีคนตัวเล็ก ถ้ายืนเทียบกันจะมีสองคนที่มองไม่เห็น เพราะกำแพงมันบัง เขาดูวิวไม่เห็นดังนั้น มีก้อนหิน อยู่6ก้อน ถ้าจะให้สิทธิในการใช้ก้อนหินนั้น ทุกคนก็จะได้รับ3ก้อนคุณบางคนมองเห็นวิวหมดแล้วคุณเอา3ก้อนอีกหัวคุณก็โผล่ขึ้นมา แต่อีก2คนคนหนึ่งได้3ก้อนจะเห็นพอดี แต่อีกคนหนึ่ง3ก้อนแล้วก็ยังมองไม่เห็น คุณจะต้องเสียสละของคนที่มองเห็นแล้วเนี่ยเอา3ก้อนไปให้คนที่3เพื่อเขาจะได้มองเห็นด้วย นี่คือสิทธิเสรีภาพที่งดงาม ไม่ใช่ฉันก็ใช้มีสิทธิ์ที่จะได้ก้อนหินนี่คุณมายืนดูคุณก็เห็นอยู่แล้วคุณก็สูงเห็นอยู่แต่อีกคนหนึ่งเขาใช้สิทธิ์แล้วเขามองไม่เห็น ดังนั้นคุณ แค่นี้คุณก็ผิด ยิ่งถ้าใครคิดว่าคนนั้นเป็นคนที่รู้กฎหมายแล้วคุณมาใช้สิทธิเสรีภาพในการโจมตีใส่ร้ายป้ายสี หรือพูดถึงมาด่าทอโคตรเง่าสักราชเข้าด้วยการสบถ คำที่หยาบคาย ให้มันสมกับฐานะการเรียนรู้ สิทธิ์ของคุณมีด้วยเหรอคุณใช้สิทธิ์ในการมาไล่ด่าคนอื่นอย่างหยาบคายแล้วก็ ไปล่วงล้ำก้ำเกิน ญาติพี่น้อง บุพการีของเขา มันเป็นสิทธิ์ในมาตราไหนครับ ที่คุณสามารถด่าใครก็ได้ครับ นะครับ สวัสดีครับแอดมดครับคุณวนิดานะครับผมนะครับคุณพนีนะครับผมนะครับ คุณสัญชัยนะครับคุณสัญชัยหรือว่าคุณหญิงใหญ่นะครับ คุณน้องอาร์ตครับนะครับคุณสกลนะครับคุณสกลนะครับ คุณกัญญารัตน์ นะฮะ คุณกฤษณะครับขอบคุณมากครับคุณ เพ็ญศรีนะครับคุณดมูลชัดเจนค่ะอาจารย์ขอบคุณมากครับ ผมไม่รู้นะว่าใครรู้กฎหมาย ใครมีหน้าที่ ในสามส่วนในกระบวนการยุติธรรมครับมีตำรวจมีทนายมีอัยการมีศาลถ้าใครอยู่ในแวดวงนี้ แล้วไม่รู้กฎหมายไม่รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำไม่รู้ว่าอะไรคือเหตุอะไรคือผลไม่รู้ว่าอันไหน ที่ควรละเว้นไม่ควรจะไปพูดอันไหนที่จะไปละเมิดสิทธิเสรีภาพคนอื่นโดยเฉพาะไปละเมิดสิทธิชาวบ้าน ถ้าคุณไม่รู้ แล้วจะให้ใครรู้ครับ ใครด้วยกดหัวใจรัวๆครับ ดังนั้นผมจึงบอกว่า อย่าปากกล้า แต่ขาสั่นเลย ก็ปล่อยให้เขาไปปกติ คนมาก ไม่ใช่ว่าคนมากกว่าคือคนชั่ว บางทีคนน้อยกว่าคือคนเลวก็ได้ อย่าไปพึ่งตัดสินใดๆ ถ้าไปเจอกันแล้วคุณถูก เรียกว่าโดนเตะก้านคอขับล้มลง คุณค่อยไปแจ้งความ ว่าถูกทำร้ายยังดูก่อนว่าแข้งนั้นน่ะมาจากฝ่ายไหน อันนี้ผมก็หมายความว่า อะไรเรื่องยังไม่เกิดขึ้นเขาแค่บอกว่าจะไปต้อนรับแจ้งความแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าปากกล้าขาสั่น ตอนอยู่ในไลฟ์เนี่ยโอ้โหด่าโคตรเง่าสักหลาดของเขา แค่เขาก็เดือดดาลบ้างก็ถูกแล้วเป็นสิทธิ์ของเขาคุณไปละเมิดสิทธิ์เขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะโกรธ ก็ไม่เห็นคุณขอโทษไม่เห็นคุณไลฟ์ขอโทษกันเลย แสดงว่าคุณเจตนาจะหมิ่นประมาททำร้ายเขาคุกคามเขาด้วยวาจาอันไม่เป็นมิตร ผมก็อยากรู้ว่าประเทศนี้ เขา ให้สิทธิ์ ในการใช้กฎหมายยังไง กฎหมายเจตนาของกฎหมายทุกมาตราเขามีไว้เพื่ออะไร เขามีไว้เพื่อปกป้องคนดี ไม่ใช่มีไว้เพื่อให้คนเลวเอาไปใช้เป็นประโยชน์ สมมติว่า คนเลวก็เรียนรู้กฎหมายได้คนดีก็เรียนรู้กฎหมายได้ ใช่หรือไม่ การรู้กฎหมายไม่ได้บ่งบอกว่าคนนั้นเป็นคนดีหรือคนเลว วัดจากไหนดีเลววัดจากคุณธรรมจริยธรรมคุณมีจริยธรรมไหม จริยธรรมคือจริยะคือจัญญาแปลว่าการประมวลผลตั้งแต่คิดพูดกระทำ ที่มีคุณธรรมประกอบ
แรง
คุณต้องมีความรู้เชิงคุณธรรมก่อน ความรู้เชิงคุณธรรมคืออะไรครับอ่ะง่ายๆครับทุกคนมีศาสนาเป็นของตัวเองใช่ไหม ศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีไหมคุณมีหลักธรรมข้อไหนที่เป็นความดีบ้างล่ะ คุณต้องยึดธรรมนั้นเช่นคุณมีพรหมวิหารสี่คุณมี นับถือศีลห้าคุณมี ข้อธรรมต่างๆนะครับที่มากมายหลายข้อธรรม นะครับ คุณมีอิทธิบาทสี่คุณมีพรหมวิหารสี่คุณมี หลักธรรมอื่นๆอ่ะคุณมีมรรคแปด คุณยึดข้อไหนก็ได้ แล้วมาเป็นผลต่อ จริยะจรรยาของคุณนะครับที่กระทำขึ้น ทางใจวาจากายนะ ที่ประกอบด้วยธรรมเขาเรียกว่าคุณก็จะเป็นคนมีคุณธรรม คุณธรรมประจำใจข้อดีต่างๆคำคมต่างๆที่ชอบดูกันนะ ที่บอกว่าดีหรือความดีในสังคมไทยค่านิยมในสังคมไทย ตั้งแต่เด็กเอ๋ยเด็กดี พอมาเป็นลูกเสือก็มีแทรกไปในกฎลูกเสือนั่นคือคุณธรรม หรือค่านิยม12ประการ หรืออะไรตรงนี้นะครับที่เป็นคุณธรรมหรือคุณจะมีข้อธรรมก็คือ กตัญญูรู้คุณซื่อสัตย์สุจริตคุณมีคุณธรรมอยู่ในหัวใจอย่างเงี้ย จะทำให้คุณเป็นคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รวบรวมแล้วก็คือจริยธรรม ทุกศาสนาก็เอาข้อคำสอนที่ดีมาเป็นการยึด จะทำให้คุณคิดพูดกระทำมีหลักมีเกณฑ์มีข้อยึดมีข้อเหนี่ยวนำจึงเรียกว่าคุณไม่คดไม่โกงเป็นคนซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้เป็นคนมี การกตัญญูรู้คุณแบบนี้ ไม่ใช่มาด่าเขาหยาบคายมาพูดถึงโคตรเหง้าศักราชเขาแล้ว ตีความว่าตัวเองคือคนดีนะครับเราด่าโคตรเหง้าศักราชคนใดคนหนึ่งเพื่อประชาชนนะครับ เราด่าโคตรเหง้าศักราชคนใดคนหนึ่งเพราะว่าผมเป็นคนดีนะครับมันไม่มีหรอกครับ เลวก็คือเลวเลย ดีก็คือดีทุกคนดูออก นะครับ ดังนั้นพวกนี้ครับ เขารู้แล้วว่า มันมีเกี่ยวข้องกับลุงพล ในส่วนที่ลุงพลกระทำ ไม่ว่าจะเป็นองค์ปู่ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยลานองค์ปู่ไม่รู้ว่าเขาร้องเรียนอะไร คุณเป็นคนเชิญชวนเขาไปคุณบอกวันที่เขา แล้วบอกว่ามึงตายแน่ มึงพินาศแน่สิ่งที่มึงสร้างมาจะไม่เหลืออีกคือคุณทำลายจิตใจเขา เขาเรียกว่าคุณตัวตึง ชื่อคุณเนี่ยเห็นชื่อคุณก็เป็นตัวตึงในเรื่องนี้แล้ว ดังนั้นคนทุกคนเขาก็อยากไปเห็นตัวตึง เขาจะดูว่าเป็นยังไงบ้าง แค่นั้นเอง อย่าปากกล้าขาสั่น ไม่มีใครข่มขู่คุณหรอก คุณน่ะข่มขู่เขาก่อน มันมีด้วยเหรอกฎหมายข้อไหนครับ คนข่มขู่ก่อนได้เปรียบ คนข่มขู่คุกคามคนอื่นก่อนแล้วได้เปรียบใครมาพูดไม่พอใจในภายหลังต้องเป็นคนผิดกฎหมายมันไม่มีหรอกครับ เอาเทปไปให้เจ้าหน้าที่ในสกลนครฟังทั้งหมดเลย ว่าคำนี้ที่จะลากคอลากคอลากคอโคตรเง่าสักหลาดลากคอให้หมดเนี่ยมันเป็นการ เป็นคำพูดที่มีคุณธรรมแฝงเป็นคำพูดที่เป็นคำสอนมันเป็นคำพูดที่อ้างอิงศาสนาไหม มันเป็นคำคมใช่ไหมลากคอโคตรเง่าสักหลาดคือคำคมใช่ไหม คนเชียร์ไอ้คนนี้นะครับฟังผม แล้วเปิดสมองซะเปิดสมองซะ ต้องรู้แล้วอะไรคือกุศลอะไรอกุศลด้วยต้องรู้ว่าอะไรคือดีคือชั่วด้วย ถ้าคนที่เชียร์คนนี้แล้วมีผมหรือใครด่าโคตรเง่าสักหลาดของคุณได้แสบแบบเนี้ย คุณคงยกมือไหว้ผมว่าโอ้ยขอบคุณมาก ที่มาชื่นชมโคตรเง่าสักหลาดของเราเราไม่เกิดมาไม่เคยมีใครชื่นชมโคตรเง่าสักหลาดเราเลย คุณจะพูดอย่างนี้ไหมล่ะ ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วคุณต้องแยกแล้วล่ะว่าใครดีใครชั่ว คิดเอาเองผมไม่ชี้ว่าใครดีใครชั่ว พฤติกรรมจะบ่งบอกเอง เขากลัวตายเลยฮะไปข่ม บอกว่าลุงพลข่มขู่บอกว่าลุงพลไลฟ์แล้วก็คุกคามเขาจะไปแจ้งความขอให้คำนี้จงเป็นคำเป็นข่าวลือแล้วกัน จงเป็นข่าวลือ อย่าไปกลัว ทั้งหมดคุณสร้างเรื่องขึ้นมาเอง คุณเชิญเข้ามาเองด้วยคำพูด คุณบอกวันที่เข้ามาเองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นวันที่3ทุกคนไม่รู้เรื่องคุณเป็นคนสร้างเรื่อง คุณเป็นผู้อำนวยการสร้าง คุณดึงดูดคุณเป็นตัวตึง คุณเป็นตัวตึงในงานนี้ คุณเป็นตัวตึงในงานนี้ ส่วนคนที่จะไป เป็นกำลังใจลุงพลหรือเป็น อยากไปต้อนรับขับสู้ กับแขกไปไทยมาเนี่ย เขาไม่ได้ข่มขู่ เขาก็เป็นไปตามปกติ ไม่มีอันตรายหรอกผมว่าไม่มีอันตรายอย่าไปคิดล่วงหน้า อย่าไปมองในแง่ลบ อย่าไปมองในแง่ลบ สวัสดีครับแอดโอ๊ตครับคุณณัฐภัคสวัสดีครับผมนะ พี่มาเรียสวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีค่ะและทุกท่านรอดูโฆษณาอยู่ขอบคุณมากครับพี่มาเรียมนะครับผมนะครับ คุณสากลนะครับ สวัสดีครับพี่พยาไกรนะครับฝากดูพี่พยาไกรนะครับกำลัง เก็บสแปร์อยู่นะครับ แอดโอ๊ตช่วยแอดโอ๊ตนะครับช่วยไปกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็หรือเป็นไปฟังนะฮะ แอดโอ๊ตก็ เพิ่งเปิด ช่องใหม่นะครับ เอาไว้เพื่อแสดงวัฒนธรรมอันงดงามในภาคเหนืออีกช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่องอีกช่องหนึ่งไม่รู้ใช้ได้ยังนะครับก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมนะครับแอดปุ้ยแอด แสงนะครับแอดมินของพวกเราที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าอาจารย์ลงแอดปุ้ยแอดแสงจะขึ้นนะครับฝากเป็นกำลังใจถ้ายังไม่ง่วงไม่นอนนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ คุณเดมูลนะครับผมนะขอบคุณมากนะครับ ถ้า แม่จินตนาฟังอยู่นะครับก็ขอบคุณมากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ซึ่งพวกเราได้ยินหมดแล้วนะครับว่า ท่านเป็นคนที่มีจิตใจสูงมากนะครับไม่ได้หมายความว่าท่านจะไป อยู่ตรงนั้นเพื่ออะไรวัตถุประสงค์ท่านบอกหมดแล้ว นะครับก็ พยายามที่จะใช้เมตตาไปลดละความเกลียดชังแล้วก็บรรดาทอคนอื่นมากๆเนี่ย เอาใจจิตใจไปทำอย่างอื่นดีกว่าเป็นประโยชน์ นะครับเพราะด่าไปด่ามาด่าไปมากแล้วเกลียดกันมากก็คืนกันไม่ได้ ดังนั้นแม่จินตนาก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่าไม่ใช่คนของพวกเราไม่ใช่พวกเราไม่ใช่ยืนอยู่ข้างลุงพลไม่ใช่นะครับ ท่านก็จะทำเท่าที่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ถ้ามันไม่ดีขึ้น ก็เพราะว่าท่านบอกว่าก็แล้วแต่เวรแต่กรรม การที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ไป พยายามที่จะ เปลี่ยนใจไม่ให้ไปโกรธเกลียดใครมันเป็นเรื่องที่ มันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็เคยมีสัมพันธภาพที่ดีอยู่ฝั่งลุงพลมาตลอดทำไมต้องเปลี่ยนใจทำไมต้องไปอย่างนั้นงี้มาดูมาสนับสนุนลุงพลต่อ ทำไมต้อง มาหันมาด่ามาว่ากัน ความเมตตาของท่านก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ถ้าไม่รักกันก็หยุดอยู่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องด่า เพราะการด่าคือการตอกย้ำความเกลียดชัง เกิดวันใดวันหนึ่งจะต้อง อยากกลับเขาเรียกว่าอะไรเผื่อจะดีขึ้นต่อกันในอนาคตทุกคนก็ไม่ใช่ว่า เห็นไหมไม่มีอะไรแน่นอนครับไม่มีอะไรแน่นอนทุกคนอยู่ฝั่งลุงพลฝั่งเรา ในที่สุดก็ไปด่าลุงพลป้าแตนแบบนี้ มันไม่มีอะไรแน่นอน หรือวันหนึ่งคุณมาอยู่กับฝั่งลุงพลอ่ะวันต่อมาคุณอยากไปอยู่กับฝั่งนู้นแล้วก็ไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็มารุมด่าพวกเราก็ไม่เป็นไร ขอให้เกิดการชัดเจนแต่ว่าครั้งนี้ ผู้ใหญ่ใจดีท่านก็ เพราะว่าจะให้ท่านไปโกรธเกลียดแบบเราโกรธใครโกรธใคร มันก็ไม่ได้จิตใจท่านสูงนะครับอยู่แล้วนะดังนั้น ถ้าท่านพยายามไม่ให้คนหนึ่งทำบาปให้หยุดยุติการด่าการทอกันนะมันเป็นบาป แต่ท่านก็ให้เมตตาไปขนาดนั้นอีกคนหนึ่งถ้าไม่รับการเมตตาถ้าไม่คิดในมุมนี้ยังจะด่ากันต่อไป ก็อาจจะไม่มีใครที่จะห่วงใยคุณอีกแล้ว ในที่สุดเมื่อเขาพยายามให้มุมนี้ให้คิดดีๆให้คิดดีๆอีกทีเอาคิดอีกคิดอีกคิดอีกคิดซ้ำคิดซ้ำไม่มีใคร ให้โอกาสคุณครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6หรอก นะครับ แสดงว่าคุณก็ยังมีบางจุดที่มีผู้ใหญ่ยังเมตตาคุณแต่ถ้าให้ไปแล้วไม่รับเมตตายังจะมาด่าทอ ผู้ใหญ่เขาก็ไม่อยู่ครับผู้ใหญ่เขาก็ ต้องทิ้งแหละครับ นะครับถ้ารู้ว่า พยายามที่จะเบี่ยงเบนไม่ได้แล้วเขาก็ออกมาผู้ใหญ่ก็ ไม่ให้ความสำคัญแล้ว ท่าน พยายามแม้จะ มีการเข้าใจผิด แต่ถ้ามันสุดวิสัย พยายามแล้วมันไม่เป็นไปตามนั้นก็อยู่ที่เวรที่กรรมใครกรรมมันอย่างที่ท่านว่า นะครับ ไม่มีเหตุใดๆเพราะว่า คุณแม่ไม่มีประโยชน์กับฝั่งนู้นอยู่แล้ว แต่คุณแม่ไม่ได้ประโยชน์จากฝั่งเราแต่ว่าเขารัก ท่านมีแต่ให้ท่านมีแต่ให้ ท่านไม่เคยได้ประโยชน์แต่ท่านมีแต่ให้ จิตใจท่านสูงนะดังนั้น ผมการันตีได้ครับนะครับ คำว่ายืนหนึ่ง ดูน้อยไปสำหรับแม่จินตนาท่านมากกว่ายืนหนึ่ง เพราะท่านหวังดี ให้ร่วมกันเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ลุงพลป้าแตนให้ความเคารพมาตลอดและพวกเราก็เคารพท่านมาตลอดนะครับดังนั้น ขอหัวใจรัวๆให้กับแม่จินตนาด้วยนะครับขอหัวใจรัวๆให้กับแม่จินตนาด้วยนะครับ ขอให้ใจหัวใจรัวๆให้กับแม่จินตนาด้วยนะครับ ส่วนฝั่งนู้น เขาจะ รับ ในความเมตตานะครับที่แม่จินตนา หวังดีให้ในโอกาสสุดท้ายนี้หรือไม่ก็แล้วแต่นะครับก็อยู่ที่บุญที่กรรมที่สร้างกันมานะครับถ้าหมดบุญหมดกรรมกันแล้ว มันก็ต้องจากกันไปด้วยดีนะครับนะ ก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ โอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ1 ชั่วโมงผ่านไปนะครับต้องขอบคุณมากครับขออนุญาตนะครับ ได้พูดได้ครบถ้วนกระบวนความนะครับเนื่องจากเราก็ไปได้ยินได้ฟัง ถ้าลุงพลขึ้นพวกเราก็ต้องไปดูไปฟังไปให้กำลังใจ ก็ได้ประเด็น นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เดินทางไปครับก็เห็นลุงพลก็นะครับ ถ้าใครมาได้อยู่ใกล้ๆนะครับมาต้อนรับหน่อยมาต้อนรับขับสู้อาคันตุกะ ที่เขา พยายาม ไลฟ์สดมาตลอด ปากเขาเก่งมากตลอดมาด่า อย่าง หยาบคายมาตลอดในหลายต่างกรรมต่างวาระ ไหนๆเขาก็จะมาใกล้ๆแล้ว แล้วก็เขาเป็นคนบอกวันเวลาเหมือนจะพยายามนัดพวกเราให้ไปพบปะกัน นะครับ แล้วยังมาด่าส่งท้ายก่อนถึงวันที่3แสดงว่า เขาอยากเพิ่มดีกรี เขาต้องรู้สิ ว่าการด่าการพูดไปครั้งนั้นน่ะมันจะมีผลอย่างไร ก็อย่างที่ทราบครับ ถ้าเข้ามาบอกว่าสวัสดีครับลุงพลวันที่3เจอกันนะ รักมากนะจุ๊บจุ๊บ ลุงพลก็คงไม่โกรธ คุณก็คงไม่สามารถที่จะมาอ้างว่าไม่ปลอดภัย คุณคงไม่สามารถที่มาบอกว่าจะถูกคุกคาม คุณคงไม่สามารถที่จะไปแจ้งความถอนประกัน ดังนั้นเจตนามันชัดเจน ว่าคุณต้องการอะไรใช่หรือไม่ นั่นเอง นะครับ จะมา10คนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลุงพลคือผู้เสียหายแล้วนะครับ ลุงพลคือผู้เสียหาย ลุงพลคือคนถูกด่าถูกว่า นะครับ หรือคุณพยายามจะใช้กฎหมายว่าใครทำร้ายก่อน คือคนเสียหายในเรื่องนี้ ใครโกรธก่อนคือคนเสียหาย แต่คุณ ถ้าคุณไม่โกรธคุณคงไม่ด่าเขา คุณโกรธก่อนเขาไปแล้ว คุณพลาดท่าเขาไปแล้ว นะครับ ดังนั้นพรุ่งนี้ก็เป็นกำลังใจนะครับ ทุกท่านเลยเดินทางด้วยความปลอดภัยอาจารย์ เดินทางไปไม่ทันนะครับ แล้วก็ต้องขออภัย อาจารย์ขอเป็นกำลังใจนะครับ ในการเป็นคนหนึ่งในอีก 400,000 คนนะครับ ที่จะส่งกำลังใจไปให้ลุงพลป้าแตน และก็ ยูทูบเบอร์สายในสายนอกที่ไปสมทบ ตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ FC พตทุกท่านนะครับ เราถูกปลุก ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เราถูกปลุก แล้วก็มองไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ต้องระวังนะครับ บางคนก็อาศัย ในเรื่องนี้ในการตื่นตัวของเรา อาจจะไปเพิ่มไลค์ไปเพิ่ม ยอด ผู้ติดตามคนดูของเขาก็ได้นะครับ ก็อย่าเผลอเรื่องนี้ไปนะครับ ไม่จำเป็นก็อย่าไปเกี่ยวข้อง อย่าไปยุ่ง อย่าไปดูนะครับนะฮะ หมู่สัตว์ก็ย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็จะบอกว่า ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลและโลกนะครับ อำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และก็อำนาจที่ท่านนับถือทั้งหมดนะครับ ตลอดจนบารมีขององค์ปู่ปริจิตรและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายณบริเวณ โคกหนองนาหรือว่าทั้งพื้นที่สกลนครที่เป็นพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ ขอท่านจงรับรู้สิ่งที่ข้าพเจ้ากำลังคิดกำลังนึกอยู่นี้ ขอให้ท่านจง ให้พรอวยชัยนะครับให้กับคณะลุงพลป้าแตนคณะ ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลแล้วก็คณะ FC ที่น่ารักทุกคนในวันพรุ่งนี้ขอให้สำเร็จ ชนะมาร ขอให้สิ่งที่ปรารถนาสำเร็จทุกประการ ขอให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี และก็ขอให้ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับและแอดมินทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับมีความโชคลาภ งวดนี้ไม่ได้งวดหน้าขอให้ปังๆขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอทุกคนจงโชคดีสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ